สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ป้าจะพาไปถอดรหัส PayPalMafia กลุ่มคนที่ปั้น ElonMusk ให้รวยพันล้าน อย่าคิดว่าตัวเองหมดไฟหลังเกษียณนะคะ เคล็ดลับของพวกเขาคือ วัฒนธรรมองค์กร ที่เราสามารถเอามาสร้างมาเฟียวัยเกษียณของเราเองได้ค่ะ หนึ่ง. ลงทุนในสินทรัพย์บุคคล หรือ Human Asset PayPal มองคนเก่งเป็นสินทรัพย์บุคคล และค่าใช้จ่ายในการลงทุน หรือ Capital Expenditure ไม่ใช่แค่ค่าจ้างประจำเดือน จงลงทุนในคนที่มีไฟในภารกิจ และมีมุมมองที่ต่างกัน การเลือกหุ้นส่วนที่ดีจึงสำคัญกว่าเงินทุนเริ่มต้น เพื่อลดความเสี่ยงในชีวิตหลังเกษียณค่ะ สอง. ใช้สินทรัพย์ที่มองไม่เห็น หรือ intangible assets พวกเขาเน้นสร้างบุธุรกิจจากศูนย์เป็นหนึ่ง โดยใช้สินทรัพย์ที่มองไม่เห็นขององค์กร สินทรัพย์ของเราคือประสบการณ์ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่เราสั่งสมมา จงกล้าใช้มันเพื่อทำสิ่งใหม่ๆ และมองความล้มเหลว เป็นแค่ค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา หรือ Research and Development Cost ในบัญชีความรู้ของเรา อย่ากลัวที่จะลองค่ะ สาม. พลังของเครือข่ายความเชื่อใจ พวกเขาใช้ความภักดีและความเชื่อใจเป็นหลักประกันสำคัญในการลงทุนในกันและกัน เครือข่ายเพื่อนในวัยเกษียณของเรานี่แหละ คือกองทุนสำรองฉุกเฉินทางใจของเรา ป้าแนะนำให้ หนึ่ง. ทำทะเบียนทักษะเพื่อน และ สอง. ตั้งกฎประชุมร่วมใจ เพื่อรักษาวงมาเฟียวัยเกษียณให้แข็งแรงและไม่โดดเดี่ยวค่ะ สรุปแล้ว วัฒนธรรมที่ดีสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ๆ ค่ะ อย่าลืมใช้ไฟและขวัญที่เรามีอยู่ สร้างความสุขและความสำเร็จบทใหม่นะคะ Like, share and follow the เกษียณมีไฟใจมีฝัน Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ